พุทราช็อกโกแลตมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้ไส้ใหญ่มากค่ะ คราวก่อนกินไส้น้อย บัดทีนี้อยากฮู้ว่าไส้ใหญ่มันเป็นจั่งใด มันสิแซ่บคือกันบ่ ก็เลยไปตำมาอีกแล้วค่ะ ไปย่างตลาดมาเด้อ อันนี้เด้อ บ่ได้สั่งจากไส บ่ต้องถามเด้อ เนื้อเยอะ ต่างกันแค่เนื้อเยอะ รสชาติความหอมเหมือนกันพี่น้อง กัดเข้าไปให้เต็มปากเต็มคำนะ น่าสิแซ่บฟินๆ อย่าไปกินแบบแจ๊ะแจ๊ะเนี่ยพี่น้อง บ่ได้รสชาติ กรอบคัก คราวที่แล้วซื้อมาครึ่งโล เฮ็ดคลิปล่ะ ปิดคลิป นั่งกินต่อจนเบิดเลยพี่น้อง บ่พอ คราวนี้เลยซื้อมาโลนึง ซื้ออันน้อยมาครึ่งโล อันใหญ่มาครึ่งโล กรอบหวาน รอบนี้ซื้อมาบ่ค่อยได้อันสีน้ำตาลเนี่ยพี่น้อง แต่เดี๋ยวสิกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ หวานน้อยกว่า คือที่บอกแหละ แบบว่าคิดว่าอาจสิคนละเกรดกับรอบที่แล้วนะ แต่ว่าตัวคือกัน อร่อย แซ่บคัก ไผมักกินผลไม้กรอบๆนะพี่น้อง เนี่ย พุทราช็อกโกแลต มึง โอ้ ใหญ่แฮง เทียบกับอันน้อย คนละไซส์กันเลยพี่น้องค่ะ กรอบ เนื้อฟูเต็มปาก อร่อย ลูกใหญ่นี้ กิโลละ 150 บาท เกรดที่ตุกซื้อมานะ ซื้อตามตลาด แซ่บดีค่ะพี่น้องค่ะ จะให้หน่อยหน่อย น่าสิโลละ 100 แหละ เพราะที่ซื้อมาถุงนี้ 50 บาท แซ่บ หน่วยนี้แตกๆ ลาวๆ นะ คือสิแก่แฮงบ่ เบิ่งก่อนเบิ่ง หวาน หวานฉ่ำ เนื้อหลายอีหลี ซื้อแบบนี้กินแซ่บ ให้แพ้เคยกินไง หน่วยใหญ่กับหน่วยน้อย มักแบบใดนะพี่น้อง แชร์ความคิดเห็นมาเลย เพราะว่ามักแต่ละคนบ่คือกัน แช่เย็นแบบว่าฟินๆ เลยพี่น้อง แช่เย็น ยอด พี่น้องขา โอ้ หวานฉ่ำแฮงเลยเมื่อกี้เนี่ย อร่อยมาก ไปเห็นมาก็เลยอยากเอามาแบบว่า เทียบให้เบิ่งนะว่าหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ อันไหนแซ่บ รสชาติเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเขาชอบแบบว่า เนื้อหลายเนื้อฟูสินะ ลูกผู้ใดให้เนาะ <laughs> ก็ คำสุดท้ายสุดไปละ หน่วยมันใหญ่แฮง เวลากินก็อิ่มแฮงเด้อพี่น้อง ตุ๊กกินไปจักหน่วยบ่ ตัวแซ่บ น้อยๆก็แซ่บคือกัน แต่ว่ามักเนื้อหลายฟู เวลากัดไปแล้วมันเต็มปากนะ มักกินใหญ่ๆมากกว่า เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ